จะไป ถึง ทะเล
สูงร้อยแปดสิบ วันนี้สูงร้อยแปดสิบ
ขอบคุณค่ะ พี่คะหนูลงไม่ได้ สูงสองร้อยห้าสิบเมตร
เออ เออสองร้อยห้าสิบนะวันนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณเสียงปรบมือค่ะ ไม่ได้ยินเลย ไหนขอเสียงแฟนคลับอาร์มชูได้ไหมคะ ขอบคุณด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณเวทีอันทรงเกียรติด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกท่านขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณแม่ๆนะคะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้นะคะก็ฝากเชียร์ด้วยนะคะสำหรับพวกเรานะคะทั้งสิบสองคนนะคะฝากโหวตด้วยฝากเป็นกำลังใจด้วยแล้วก็ที่สำคัญในตอนนี้นะคะก็ขออนุญาตนะคะมอบเวทีให้กับศิลปินนี่คนต่อไปนะคะเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ มิสแกรนด์ชลบุรีค่ะ